เลยวู้ฮู้อ้าร่วงน้ำไปแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Super Stickman Golf สาม นั่นเองว้าวเป็นเกมมือถือนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาตี golf กันเลย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ กด play ว้าวเราจะเล่นแบบ single player นะคะ อ่า มาเลย เริ่ม Golf Land อ๋อ เราจะต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย อ่า ไป Golf Land ก่อนเลยค่ะ play วู้มา อันดับแรกนะคะ เราจะต้องกด พาเพื่อที่จะตีให้มันข้ามไปที่ทางนู้นนะคะ โอ้โห ไม่ hole in one นี่แค่นิดเดียวเราก็จะ hole in one แล้วนะเนี่ย มามามา putt putt เอา putt แบบไม่แรงมาก เอาเบาเบา
อ่ะเฮือเบาเกินไปนะครับ ต้องแรงกว่านี้อีกครับ
ๆอ่าเรียบร้อย โอเค อ่า ตอนนี้นะคะ ตาแรกเนี่ยเขาให้เราตีได้ทั้งหมดสี่ครั้ง แต่เกตีไปแค่สามครั้ง เพราะฉะนั้นผ่าน อ่า ตาต่อไปค่ะ เอ่อ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้เนี่ย โดยการใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ ส่วนนิ้วเดียวเนี่ยใช้บังคับไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลง สองนิ้วเนี่ยซูมเข้าซูมออกนั่นเอง โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบังคับ ประมาณนี้ละกันเนาะ โอเค พัด ไปเลย วู้ฮู้อ้าลง ร่วงสายแป๊บ เมื่อกี้ไม่น่าเลยทีเดียว เฮ้ยอะโอ้โห ตานี้เนี่ย ไม่ work เลยนะคะ <laughs> ไอ้จ้า โอ้โห สามครั้งค่ะ โอ้โห วู้ฮู้ อ่าผ่านด้วยนะคะ แม้แม้ว่าเกจะร่วงทรายยังไงนะคะ เกก็ผ่านอยู่ดี โอ้โห วู้ฮู้ โอ้โห ต้องผ่านรูตรงนี้ไปให้ได้ใช่ไหม อ่ะ ได้ ฉันจะต้อง พ้นไหม อ่ะเหือร่วงน้ำแป๊บ water บวกหนึ่งเลย โอเค มา ต้องแรงกว่านี้นะ ฮึบ ไปเลย วู้ฮู้ ไปล่วงทรายก็ยังดีนะคะ มา อ๋อ เรามาทางนี้มั่ง เดี๋ยวต้องกะระยะให้ดีๆ ฮึบ ไปเลยครับ วู้ฮู้ รน รน วู้ เย้ eagle เลยทีเดียวนะคะ พัตแค่สองที เพราะว่าตาที่ร่วงน้ำเนี่ย <laughs> เกตเริ่มใหม่นะคะ มา ตาต่อไปนะคะ วู้ฮู้ โอ้โห อันนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บตังค์นะคะ เพื่อให้มันไหลลงมาด้านล่างนั่นเอง ไป งั้นเราต้องตีค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง
ว้ายไม่ได้เงินเลย โอ้โห เซ็งเลย
อ่า เดี๋ยวเรา ไม่เก็บตังค์แล้ว เราเอาให้มันลงหลุมดีกว่านะคะ วู้ฮู้ ลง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  วู้ฮู้ yes hole complete วู้ฮู้ มา ตาต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอซูมออกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เราซูมออกไม่ได้เหรอเนี่ย เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเกตตีไปด้านบนเลยได้ไหม ตีด้านบนนะคะ แล้วก็วืบไปเลยล่ะ ลองดู สูงสุด สูงสุด วาบเข้าไป
วู้ฮู้ ไปไปไปเลยวุ๊บไปไปดิไปไปจะกิ้งลงไปทำไมวะอ้าไม่นะ เออคือระวังน้ำแป๊บเลยครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ลองอีกสักครั้งหนึ่งให้ชื่นใจ เอาแบบตีแบบสุดๆ
ไปเลยวู้ฮู้ไปไปไปอย่ากิ้งอย่าไม่ ไม่
อือหือ ไม่เอาแล้ว เราตีตรงๆของเราไปดีกว่า อึบ ไป ไปเลยวู้ฮู้ โอ้โห โอเค ก็ยังดี ก็ยังดี โอเคค่ะ อันนี้เนี่ยเราไม่แรงมากนะคะ เอาประมาณนี้แล้วกัน
ทำไมมันยากจังวะ
ลงเลย
ทำไมมันยากจังวะ
โอเคค่ะ ให้มันขึ้นมาตรงนี้ก่อน โอ้ my god สุดยอด สุดยอดของความอ่อนแล้วก็ความกากของตัวเองนะคะ
อ้า
ร่วง ร่วง อ่อนมากเลยนะคะ นี่เขาให้เราเนี่ย ตีได้สี่ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเกตตี้เกินไปหกเลย
รู้สึกตัวเองอ่อนละ
ป่ะ งั้น อืม มันกระแทกหรือเปล่า ไปใหม่ ไปใหม่ โอเค ก็ยังดี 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 ก็ยังดี
ก็ยังดีครับ ว้ากิ้งกลับมาครับ
โอ้โห ยิ่งด่านหลังๆนะคะ เกตแทบจะเป็นลมกันไปเลย ลงเลย วู้ฮู้ โอ้โห อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มา ลงละ ครั้งนี้นะคะ เขาให้พัดได้เนี่ย สี่ครั้ง เกตก็พัดได้สี่ครั้งพอดี <laughs> หลังๆเริ่มอ่อน รู้สึกตัวเองอ่อนมาก อ่า โอ้โห มันจะร่วงน้ำไหม เอาประมาณนี้แล้วกัน โอ้ฟึบฟึบปูฮูไปเลย ลงมาทางนี้เลย อ่า ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะยิงไปทางนู้นนะคะ เอาแบบว่าไม่รุนแรงมาก ฟึบ ลงเลย วู้ฮู้ โอ้โห ไม่ลงอีกแค่นิดเดียวเสียดายมาก มา พัดลงไปเลยค่ะ วู้ฮู้ อ้า เลิศ มา มาโห ทำได้อยู่ อีกแค่สองตาเท่านั้นค่ะ โอ้โห แล้วเราจะยกสูงได้ไหมเนี่ย ไป ลองดูเอาแบบสุดๆ สุดๆ ไปเลยพี่ วู้ฮู้ อ่า โอเค ก็ยังดีนะคะ มา ไปทางนี้นะคะ เอาไม่แรงมาก เอาประมาณนี้พอ เพราะว่า ลงเลย วู้ฮู้ สองครั้งค่ะ วู้ฮู้ อ่า ตาสุดท้ายนะคะ ตานี้เนี่ยตีได้ถึงห้าครั้งเลยทีเดียว แต่ว่าเกดคิดว่าเกดไม่น่าตีถึงหรอก มา เราต้องทำให้ได้นะคะ สุดๆไปเลย ไปเลย อยากข้ามน้ำลูก ว้า ย่า โอเค ก็ยังดีนะคะ ก็ยังดี ไป ว้า ร่วงน้ำ โอ้ อาจจะได้ห้าครั้งพอดีเลยนะเนี่ย อ่า แล้วต่อไปเราก็จะพัดนะคะ ไม่ต้องพัด วู้ฮู้ เลิศเลย เรียบร้อย ตานี้เนี่ย Beach Land นะคะ หรือว่า Golf Land อ่ะ เราผ่านแล้วนะคะ ด่านต่อไปคือ Beach Land หรือเปล่า อ่า เราสามารถเปิดซองได้นะคะ เราได้การ์ดอะไรสักอย่างมานะคะ อ่า เดี๋ยวเกดจะเล่น Beach Land เนี่ยเป็นอันสุดท้ายแล้วกัน ไป วู้ฮู้ ไปเลย วู้ฮู้ โอ้ยนึกว่าจะติดต้นกระบองเพชรนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะคะ โอเค ได้อยู่ เลิศ อันนี้เราต้องตีขึ้นด้านบนใช่ไหม ขึ้นเลย วู้ฮู้ โอเค ขึ้นเลย วู้ฮู้ เรเรียบร้อย อาเรด้วย อาเร เรียบร้อย มา เราขึ้นไปทางด้านบนกันดีกว่า แล้วก็ตีสปินแบบปรึ๊ดปราดปรึ๊ดปราดไปเลย เมื่อกี้มันแรงจนเกินไปนะคะ อ่ะ ก็ยังดีนะ ก็ยังดี อ่ะ เออไปเลยลูกไปเลย วู้ฮู้ วู้ฮู้ เรียบร้อย อันนี้เราตีได้ห้าครั้งนะคะ เราก็ตีห้าครั้งพอดีเลย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เกดยังมองไม่เห็นเลยว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตีไปทางนี้ดีกว่า ตีไปแบบนี้ โอ้โห มันจะเกินไปไหมนะ เกินไปเดี๋ยวสิ ไม่เป็นไรค่ะ ไป แล้วก็ลงมาทางนี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยวเรายิงไปทางนู้นนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เอาแค่นี้พอ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ลงแล้ว วู้ฮู้ สามครั้ง อ่า ตอนนี้เขาให้เราตีได้ห้าครั้ง แต่ว่าแกตีแค่สามครั้งเท่านั้นเอง โอ้โห คล้ายๆปังย่าเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องตีขึ้นไปทางด้านบนตรงซ้ายด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ตีไปทางด้านฝา ด้านซ้าย ฝาซ้าย ฝา <laughs> อึบ อ่า เรียบร้อย แล้วก็เอาขึ้นไปทางด้านบนดู อ่ะ ตีขึ้นไป โอเค อ้ายอย่าลงมาลูก ลงมาไหมวะ เสียเซลล์เลยเนี่ย ฮึบ โอเค แล้วก็เอาขึ้นไปทางนี้นะคะ ไม่ต้องแรงมาก อึบ เรียบร้อย อ่า ตีได้ห้าครั้งหรือเปล่า ถ้าครั้งนี้ห้าครั้งเนี่ย เราก็จะพานะคะ อู้วู้ฮู้ เดี๋ยวดูสิ ได้แล้ว โอ้โห รอบบีช บีชเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย <laughs> โห เราต้องเอามันลงมาด้านล่างเหรอ โอเคได้ค่ะ เดี๋ยว เออ เฮ้ย ลงมาข้างล่างลูก อย่าไปข้างบนเลย อืบไหลลงฮารึบลงอีกฮารึบลงมาอีก อืบแล้วก็หยุดตรงนี้เลย อ่า โอเค ประมาณนี้ละกันนะคะ โอ้โห สะดุดหลุม สะดุดหลุม ไป เรียบร้อยนะคะ ตีแค่สามครั้งเท่านั้น อันนี้เนี่ยเขาให้เราตีได้ตั้งห้าเนี่ย ตาต่อไปเนี่ยแค่สี่ครั้งนะคะ ไป เราดูแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า หลุมอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตีให้มันลงตรงกลางระหว่างเส้นนั้นให้ได้ โอ้ ได้ได้ได้แล้ว วู้ฮู้ เดี๋ยวแกจะให้มันลงตรงนี้แหละ เรียบร้อยนะคะ ภารกิจเราเนี่ยช่างไม่ยากซะเลย โอ้โห เดี๋ยวต่อไปก็แค่พัดเท่านั้น แต่ว่าเราต้องพัดค่อนข้างไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย ไป พัดไกลๆเลย อ่า เอาประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไกล วู้ฮู้ เรียบร้อย ตีแค่สามทีเท่านั้น หรือว่าสโตรกสาม อ่า ตาต่อไปก็สี่เหมือนกันนะคะ มาคราวนี้เราจะต้องมาทำเวลากันนิดนึง เอ๊ะ เกจะทำให้มันลงตรงรูตรงนี้ไปเลยได้หรือเปล่านะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ โอ้โห ได้ด้วย วู้ฮู้ นี่ มา มาเลย วู้ฮู้ อันนี้น่าจะไม่ ไม่ยากมากนะคะตรงนี้ เราใช้แรงนิดเดียวพอ โอ้โห สะดุดหลุม สะดุดรักพิทักษ์ใจ <laughs> มาเรามาพัดมันลงไปเลยดีกว่า โอ้โห สามครั้งอีกแล้ว เก่งจังเลยอะตาต่อไปสี่ครั้งเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เอ๊ะเกจะเอาลงไปทางไหนดี คิดว่าไปทางนี้ดีกว่านะคะ อ่า เอามันลงมาทางนี้ดีกว่า แล้วก็ให้มันค่อยๆกลิ้งลงมาเรื่อยๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทางนี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร อึ๊บ ไปค่ะ อย่าสูงมาก อึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ได้เลย ได้เลย ลงเลย ลง ลง วู้ เรียบร้อย ตีแค่สองครั้งก็ได้เลย อ่า ตาต่อไปก็สี่ครั้งเหมือนกันนะคะ เกดต้องเอาขึ้นทางด้านรูด้านบนเนี่ย ให้มันบึ้งบึ้งบึ้งไปเลย วู้ฮู้ บึ้ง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 เรียบร้อย ลงเลย วู้ฮู้ hole in one วู้ฮู้ ตอนนี้เนี่ย hole in one แล้วนะคะ
เร็วเว้ย
ตาสุดท้ายที่เกดจะเล่นแล้วนะคะ ตีได้ทั้งหมดเนี่ยห้าครั้ง เดี๋ยวเรารู้แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเราจะต้องตีไปทางไหน อ่า เราต้องตีไปทางนู้นนั่นเอง อ่า เราต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพื่อให้มันกลิ้ง วนกลับมานะคะ มาแล้ว อึ๊บ อ่า โอเค คือถ้ามันลงทรายเนี่ยมันจะจมแบบปักเลยนะคะ มันจะไม่กลิ้งต่อไปได้ เพราะว่าทรายมันจะค่อนข้างที่จะลึกนิดนึง ลงเลย วู้ฮู้ เทโคตร ฮ่าฮ่า เรียบร้อย อ่า ตาต่อไปเนี่ยชื่อด่านว่า Sticky Land นะคะ ซึ่งแกจะเล่นถึงแค่ Beach Land เท่านั้น อ่า อันนี้เขาให้คลิกเข้าไปดูอะไร อ่า พวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถแต่งเพิ่มได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไหนดูซิว่า อ๋อ เราเป็นผู้หญิงก็ได้แล้วนะ โอเค แล้วก็มีซองให้เราดูว่าเราได้การ์ดอะไรเพิ่มนะคะ ได้เงินเพิ่มด้วยอะไรเพิ่มด้วย อ่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักทุกคนเลย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย